สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพยากรณ์ดวงสำหรับวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคม 2568 เพื่อเป็นแนวทางในการเสริมโชคลาภให้ปังตลอดวันครับ พยากรณ์ดวงวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคม 2568 เน้นโชคจากผู้ใหญ่และการลงทุน วันเสาร์วันนี้เต็มไปด้วยพลังแห่งความมั่นคง ความรับผิดชอบ และความมีวินัย เป็นช่วงที่จังหวะชีวิตจะก้าวหน้าได้ ด้วยความมานะอดทน และการบริหารจัดการที่ดีครับ การงานและการเงิน การงานโดดเด่นเป็นพิเศษสำหรับงานที่เกี่ยวข้องกับการลงทุน การวางแผนระยะยาว และการขยับขยายกิจการ หากมีโครงการที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ หรือต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อขอคำปรึกษาหรือการสนับสนุน จะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากครับ อย่ารีรอที่จะแสดงความสามารถและความเป็นผู้นำออกมาครับ โชคลาภ โชคลาภในวันนี้มักจะมาในรูปแบบของเงินก้อนที่ได้จากแหล่งรายได้ที่ไม่คาดฝัน เช่น กำไรจากการลงทุนระยะยาว เงินปันผล หรือโชคจากคนใกล้ตัวที่เคารพนับถือ หรือผู้ใหญ่หรือเจ้านาย การเสี่ยงโชคอาจมีเข้ามาบ้าง แต่ให้เน้นไปที่การลงทุนที่มั่นคงจะดีกว่าครับ คำแนะนำและเคล็ดลับเสริมดวง กตัญญูและอ่อนน้อม ความเมตตาจากผู้ใหญ่จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในวันนี้ ดังนั้นควรแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตน และความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ หรือผู้ที่มีประสบการณ์สูงกว่า การปรึกษาหารือกับท่านจะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงความผิดพลาดได้ครับ ทำบุญใหญ่ การทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการให้การศึกษา เช่น บริจาคอุปกรณ์การเรียน ทุนการศึกษา หรือการไหว้สักการะพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกติ จะช่วยเสริมดวงการเงินและโชคลาภให้คุณมีใช้จ่ายไม่ขาดมือครับ สีมงคลเสริมโชค เสริมโชคลาภ เสี่ยงโชคหรือฟลุก สีฟ้าและสีขาวหรือสีครีม จะช่วยดึงดูดโอกาสและโชคดีที่มาแบบไม่ทันตั้งตัว เสริมการงานหรือบารมี สีดำและสีม่วง จะเสริมอำนาจ ความน่าเชื่อถือ และความมั่นคงในการทำงานครับ ขอให้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมและเต็มไปด้วยโชคลาภนะครับ